ผม หนุ่มเสืออยู่ที่ ยอดภูทับเบิกนะครับเดอะเซียร่านะครับรีสอร์ทแล้วก็ครัวจ่าหมายนะครับ ก็เย็นนี้หนาวเย็นมากเลยนะครับ ไม่อยู่ข้างล่างนะครับ อาจจะมีอากาศร้อนๆหน่อยนึงนะครับ แต่ขึ้นมานี้วันนี้นะครับหนาวเลย ดีที่เตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วยนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ก็จะเห็นอันนั้นเจดีย์วัดป่าภูทับเบิกนะครับ แล้วก็วันนี้ ผม พักที่นี่เลยนะครับ กับลูกค้าที่นี่เลยไม่ลงนะครับ รับบรรยากาศ ขอบคุณครับ วันนี้ก็พักนี่เลยนะครับ โดม นะครับแคมปิ้ง3นะครับ เป็นโดมนะครับ เข้าไปข้างในแล้วอุ่นมากเลยนะครับ เป็นลักษณะนี้ครับ ครับ อันนี้ทีมงานนะครับ รถจากเขาค้อนะครับ เข้ามา วิ่งช่วย ครับบรรยากาศเย็นๆมืดๆครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็น อีกรอบหนึ่งนะครับ
ก็ให้เห็นถึงบรรยากาศในช่วง ขึ้นมานะครับ ช่วงบ่ายนะครับ ก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะครับ จุดชมวิวบริเวณแถวยอดดอยคาเฟ่นะครับ มุม ผาหัวสิงนะครับ
บรรยากาศนะครับบริเวณ ยอดดอยคาเฟ่ผาหัวสิง
พาแวะกันตรงนั้นก่อนนะครับ นั่นแหละครับผาหัวสิงครับ มองมาชะโงกอยู่ตรงนั้นแหละครับ
ครับก็ค้างคืนที่นี่เลยนะครับ
เดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เช้าครับ
ที่นอน
จะส่งภาพสวยๆในช่วงยามเช้า
นอนคนเดียวครับ
ว่า
แต่ก็มีหมอนสองใบ
จะเป็นยังไงนะครับ ช่วงเช้า จะเปิดหรือจะปิดนะครับที่แน่ๆหมอก
คงจะเผื่อไว้ประมาณนั้นนะครับ
ทะเลหมอกทะเลเมฆจะปิดแน่ๆเลยช่วงเช้านะครับ
แต่หนุ่มเสือนอนคนเดียวคืนนี้
เพราะว่าช่วงนี้
ทีมงานก็กลับ
ยังมีฝนชุกอยู่นะครับ
ลงไปนอนข้างล่างนะครับ
ก็ช่วงพฤศจิกา
ก็บรรยากาศดี
ธันวานะครับ
ในโดมที่
ปลายฝน
เดอะเซียร่า
ก็ บรรยากาศที่นี่จะมีทะเลหมอก
นะครับ ภูทับเบิก
ปูพรมอยู่ข้างล่างให้เห็นสวยๆครับพบกันใหม่ครับ